ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สมชัยข้องใจสสสวอุบเงียบปมจดหมายบิ๊กโจ๊กรั่วนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าแปลกมากและเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องจับจ้องเรื่องนี้นะครับสสและสวทำไมอุบเงียบกับเรื่องนี้เรื่องที่นะครับ จดหมายของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับรั่วออกมาเนี่ยมันเป็นข้อมูลนะครับเรายังไม่ยืนยันนะครับว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงหรือข้อมูลไม่จริงแต่ต้องมีการตรวจสอบถูกหรือเปล่าครับเพราะถ้าข้อมูลนี้จริงแสดงว่านะครับการเข้าสู่ตำแหน่งของปปช.มีการฝากกันนะครับมีการล็อกกันมีการช่วยเหลือกันและสุดท้ายนะครับปปช.ไม่ได้ทำหน้าที่แบบตรงไปตรงมาหรือเปล่าเพราะในจดหมายนะครับที่บิ๊กโจ๊กเขียนนะครับที่บอกว่าเป็นของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับออกมาระบุชัดเจนว่าถ้าตัวเองได้เข้าไปเป็นปปช.และคนคนนี้คนที่กล่าวอ้างก็เป็นปปช.ด้วยบอกว่านะครับเมื่อได้เข้าไปเป็นปปช.แล้วจะทำงานรับใช้นะครับคนที่ทำให้ตัวเองเข้าไปเป็นนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่ถามว่าวันนี้นะครับถ้าคนคนนั้นไม่มีอำนาจในการที่จะนะครับแต่งตั้งสวแต่งตั้งปปช.ได้ ทำไมถึงได้ไปขอร้อง ตามที่เราทราบสวชุดนี้เป็นสวที่มาจากใคร นี่คือข้อมูลที่ชัดเจนแล้วทำไมสสนะครับถึงได้เงียบสวเนี่ยอาจจะเป็นคนแต่งตั้งขึ้นมาเองอะไรเองนะครับอาจจะพัวพันถึงตัวเองอาจจะมีเชื่อมโยงถึงตัวเองก็เลยเงียบแต่สสทำไมถึงเงียบครับสสมาจากการเลือกของประชาชนแต่สสทำไมเงียบถึงเรื่องนี้นะครับต้องติดตามเรื่องนี้ครับและที่บอกว่าวันนี้เดี๋ยวรอดูครับว่าทนายอั๋นจะไปยื่นวันไหนจะไปยื่นยังไงและจะมีการดำเนินการหรือเปล่านะครับสสจะกลัวปปช.หรือจะทำเพื่อประชาชนครับสมชัยข้องใจสสนะครับสวอุบเงียบนะครับปมจดหมายบิ๊กโจ๊กรั่ว 27 เมษายน 257 นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อมีเรื่องฉาวในองค์กรอิสระสสและสวกลับหายหัวไปไหน เนื้อหาว่านะครับข่าวการรั่วของจดหมายถึงประธานปปช.ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่คัดค้านการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการปปช.ท่านหนึ่งแต่มีลำดับเหตุการณ์ถึงการวิ่งเต้นกับนักการเมืองที่มีอำนาจเพื่อให้ได้รับเลือกเป็นกรรมการปปช.ไม่ควรจบเพียงแค่คำปฏิเสธง่ายๆของพลเอกที่ถูกระบุว่าเกี่ยวข้องว่าไม่มีไม่รู้จักไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะครับเพราะเรื่องราวที่อยู่ในเอกสารดังกล่าวเป็นหลักฐานบ่งบอกว่ากรรมการท่านนั้นอาจจะมีปัญหาในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรมเป็นกลางอิสระซึ่งขัดกับหลักจริยธรรมอันเป็นค่านิยมนะหลักของการดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระมาตราที่236ของรัฐธรรมนูญกำหนดว่าหากกรรมการปปช.มีปัญหาในด้านจริยธรรมร้ายแรงสสหรือสวนะครับหรือสสบวกสว1ใน5ของ2สภาหรือประมาณ นะครับหรือประชาชน 20,000 รายชื่อ สามารถเข้าชื่อกันส่งเรื่องยังประธานสภา เพื่อส่งต่อประธานศาลฎีกา เพื่อตั้งคณะผู้ไต่สวนนะอิสระ เพื่อทำความจริงให้ปรากฏและหากผิดจริงก็จะสามารถ ส่งต่อศาลฎีกาเพื่อมีคำพิพากษาให้พ้นจากตำแหน่งได้ เห็นข่าวว่าบิ๊กโจ๊ก <coughs> จะล่ารายชื่อประชาชน 20,000 รายชื่อ เพื่อดำเนินการตาม 236 แต่สสและสวดูเหมือนจะเงียบเกินไปสำหรับเรื่องนี้ <coughs> อย่าบอกว่าเกรงใจปปช.เพราะล้วนแต่มีเรื่องที่ถูกปปช.แล้วทั้งสิ้นเลยไม่กล้ากล้าหน่อยนะชาวบ้านรออยู่นะครับวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ผมอยากเห็นนะครับให้นะครับทนายอั๋นไปยื่นนะครับที่สภาก่อนนะครับไปยื่นที่สภาแล้วดูว่าสสเหล่านี้นะครับสสเหล่านี้ จะทำเพื่อประเทศชาติหรือเปล่าจะทำเพื่อประชาชนหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นสสฝ่ายรัฐบาลหรือสสฝ่ายค้านก็แล้วแต่เพราะงานนี้นะครับเป็นสสฝ่ายค้านก็ใช้แค่150คนที่สสฝ่ายค้านมีครบอยู่แล้ว นะครับทำไมถึงเงียบในเรื่องนี้ไม่ดำเนินการในเรื่องนี้และถ้าไปยื่นแล้วยังไม่มีการดำเนินการนะครับก็คงจะต้องใช้วิธีการขอรายชื่อของประชาชนว่าประชาชนเห็นชอบไหมนะครับที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ ว่าการเข้ามาทำหน้าที่ของปปช.นะครับมีการทุจริตต่อหน้ามีการทุจริตหรือเปล่ามีการเข้ามาโดยมิชอบหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าประชาชนจะนิ่งเฉยกับเรื่องนี้หรือว่าประชาชนนะครับจะปล่อยให้เรื่องนี้หายเงียบผมเชื่อว่าประชาชนที่รักความยุติธรรมนะครับต้องการได้องค์กรอิสระที่ทำงานตรงไปตรงมาทำงานเพื่อประเทศชาติทำงานเพื่อประชาชนก็คงต้องการให้ตรวจสอบเรื่องนี้แต่ก็อย่างที่บอกว่าเงื่อนไขในการตรวจสอบ นะครับ เราหวังพึ่งสส ที่มาจากการเลือกของประชาชนถ้าเราพึ่งไม่ได้ ประชาชนก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันยังไงก็แล้วแต่เรื่องนี้นะครับผมจะต้องติดตามเอาความคืบหน้ามาต่อครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ